สวัสดีค่ะแม่แอนนะวันนี้นะคะแม่มาดามแอนพาชิมเราอยู่ที่หน้าร้าน Amatissimo ค่ะคาเฟ่นะเขาบอกว่าเขาเป็นร้านดังครัวซองที่แบบดังมาตั้งแต่ก่อนร้านเจมจะเป็นกระแสอีก
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
แต่ว่า
ดูที่เขามีอะไรกินมั่ง
ร้านเดิมเนี่ยคือเขาอยู่แบบไกลมากค่ะ
นี่ เอสครับ อืม นี่มี chip and bomb นะฮะ แล้วก็
แล้วมีครัวซองเป็นแบบ
ชิ้นละ85 บาทเป็น plain croissant ใช่ป่ะช็อกโกแลต120 best seller เขาบอกว่ามี2ตัว เนาะหรือว่าจะเป็น special ham cheese เนาะ มีแอลมอนด์โอ้โหแอลมอนด์แพงเลยอะ
มีอัลมอนด์ช็อกโกแลตด้วย
แพงมากเลย165เนี่ย
ไม่เป็นไรก็เราซื้อไปชิมก่อนเขาบอกว่า
ไหนเอาเนี่ย best seller ก็พอมั้งแอลมอนด์
นี่ไง
แอลมอนด์เลยเหรอได้2ชิ้น3ชิ้นเลยนะ
ที่เจมครัวซองแอลมอนด์ได้ขาย120
อืม
ที่วันเดอริงขาย150อันนี้ก็แพงกว่านี้นิดนึงเราต้องรู้ว่ามันต่างกันยังไง
นี่ <laughs> อ่ะ
เอาสามอย่าง
โอเค อ่ะ
รอแป๊บนึงค่ะ
นี่เขามีเป็นเซตด้วยนะคะนี่ต้อง pre-order มาเป็นอย่างเงี้ย790 บาทจาก835 บาท
คืออย่างปกติอ่ะ
เผื่อซื้อไปให้เขาอ่ะ
ใช่ปกติอ่ะ
ซื้อเป็นของขวัญ
จะบอกว่าเขามีที่ให้นั่งกินตรงเมื่อกี้แต่ช่วงนี้ร้านเขาปิดนะคะ
อ๋อช่วงนี้โควิด ได้มาแล้วนะนี่ถุงนี้ทำไมมีขนมปังฟาร์มเฮาส์นะ
เซเว่นมาค่ะ
<laughs> ซื้อพรุ่งนี้นะ
ใช่
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน กินในร้านไม่ได้นะฮะเราก็
กินในรถ
กินในรถอ่ะ
<laughs> อบใช้เวลารอประมาณ5 นาที ถ้าใครซื้อกลับไปบ้านนะ เมื่อกี้เขาบอกวิธีอบมาว่าก็คือให้ใช้ไฟ160องศา แล้วก็อบประมาณ5 นาที
อันนี้เพน
คือไม่ได้ใหญ่มาก
แต่ก็ใหญ่นะฝ่ามือนึงนะเกือบฝ่ามือนะ
คือถ้าเทียบกับร้านดังอื่นๆอ่ะก็คือตัวเล็กไง
อ่า อ่า
เดี๋ยวเรากินเลยนะ
ค่ะ ฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหกรอบอยู่นะ ดีไหม
ดี
ใช้ได้
กรอบนอก
รสชาติเป็นไงความกรอบของรสชาติ
คือ ด้วยความที่มันยังอยู่ริมๆอยู่อ่ะ
มันขออีกคำหนึ่งขออีกคำ
เดี๋ยวขอกัดคำอีกคำหนึ่ง แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าข้างในมีความแบบนุ่มหนึบ ของเนย
หิวหิวเลยเห็นกัดอย่างนี้นะหิวเลย
ดีดูธงแบบ
อ่า
ธงสวย
อ่าอ่าอ่า
ฟู หอมเนย
ใช้ได้
ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วก็คือแพงกว่าเจ้าอื่น
อ๋อ
ที่แบบ575แต่ร้านเนี้ยคือ85เลย
อ๋อ
แต่ว่าให้คะแนนก็คือตรงที่มันเป็นร้านดังที่ใกล้บ้านเราที่สุด
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ปะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมช็อกโกแลตกันต่อป๊าชิมแล้วเป็นไง
คืออย่างเงี้ยป้าคิดว่าความกรอบแบบป้าชอบดี
อืม
นะแต่ว่าตอนที่มันเปียกน้ำลายจนสุดแล้วอะ
อืม
มันยังไม่หนึบเท่าอีกบางเจ้าที่เราเคยกิน
อือฮึ
อืม
ไม่แต่แอนยังให้เปรียบเทียบความหอมเนยด้วยนะ
อืม
แอนว่าก่อนหน้านี้ที่เราไปชิมร้านแม่สลองอ่ะหอมฟุ้งในปากมากกว่าเยอะ
อืม เจ้าของหน้าตาดีกว่า
เออแต่เสียตรงที่ไกลบ้านมากๆอยู่ตั้งสามเสน
ดังนั้นก็เป็นว่าอร่อยก็ แต่ว่ายังไม่สุดนะรู้สึกว่ามีเจ้าอื่นที่สุดกว่า
เออแบ่งมั่งแบ่งมั่ง อ่ะชิ้นต่อไปครัวซองต์ช็อกโกแลตเป็น the best number two ของเขานะคะชิ้นนี้ราคา120 บาท จะเห็นว่า สีเขาอบค่อนข้างเข้มบางทีเราไปอบเองที่บ้านอ่ะ ป๊าป๊าจะชอบบอกมาม่าว่า
จะอ่อนกว่านี้
ป๊าป๊ามาม่าอบไหม้หรือเปล่าจริงๆอ่ะคือเขาก็อบสีประมาณนี้แหละป๊าป๊านะคะมาเรามาชิมกันหนึ่งสองครับ
อืม เสียงกรอบดีดี อ่ะ ช็อกโกแลตเป็นไงหวาน
ช็อกโกแลตออกขม
ผมเหรอ
ออกขมออกรสชาติเปรี้ยว
อืม
คือเขาน่าจะใช้ตัว dark มากๆไม่เสีย
ไม่ได้เสียใช่ไหม อืม
คือพอช็อกโกแลตที่มันไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะๆอะช็อกโกแลตมันจะออกขมแบบมีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะแต่ว่า เท่าที่กัดดูสิ คือมันไม่ใช่เยิ้มเหมือนแบบเคยจำเจมบูลองเจอรี่ได้ไหม
น้อยอ่ะ ลอง เยิ้มเตะคาปากเลย
อันนั้นชิ้นหนึ่ง150 บาทแต่ว่ากัดทีแบบ
ช็อกโกแลตถล่มทลาย
ใช่แล้วก็ช็อกโกแลตอร่อยช็อกโกแลตเขาใช้ชั้นดีด้วยนะคะอันนี้คือแบบดูบางเบา
อืม น้อยมากอ่า
ดูแบบไม่ค่อยสมราคาตัวเนื้อแป้งก็น่าจะก็เป็น
เหมือนแพงเหมือนเพน
เนื้อแป้งรสสัมผัสคล้ายๆกับ plain นะคะเดี๋ยวขอชิมอีกคำหนึ่งกัดไปว่าจะดูโดนช็อกโกแลตไหม
แพงกว่ากันประมาณสัก20กว่าบาทเลยนะ
ไม่มีช็อกโกแลตอะ
น้อยมากเหรอ
ไม่มีเลยคำที่แอนกัด
หรอ
คือแบบน้อยเห็นบางบางเบา
บางบางจริง
ไม่คุ้มราคาเลย
ไม่คุ้มเท่าไหร่ โอเคอ่ะก็ส่วนแอลมอนด์เนี่ยไม่ต้องชิมหรอมั้งนะ
ใช่ค่ะเพราะเรายังไม่ได้อบนะก็
อืม อ่ะก็ลองมากินกันดูได้ถ้าใครอยากจะมาพิสูจน์นะแต่ว่า
ลองดูได้นะ คือไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
ราคาค่อนข้างแพงกว่า
ราคาแพงใช่แล้วก็อย่าง
คู่แข่ง เจ้าดัง
เขามีเครื่องดื่มเมื่อกี้แอบเห็นก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะเครื่องดื่มร้อน120เครื่องดื่มเย็น160ราคาแบบ น้องๆสตาร์บัคเลย
อืมนะแต่ว่าอันนี้ก็ดีไม่ต้องรอคิว
อ่ะบอกพิกัดก่อนนะคะสำหรับใครเผื่อแบบสะกดไม่ถูกนะคะก็
อืม
ตั้ง GPS มาที่อาคาร OCC ตรงแถวพระราม
พระราม 3
3ก็ได้นะคะเขา
เลยโรงเรียนคินทอเลสมาหน่อยนึง
ใช่มันจะมีทางเข้าเล็กๆนะคะอ่ะร้านเขาก็อยู่หน้าอาคาร
อืม
OCC เลยนะวันนี้มาดามแอนพาชิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพยายามหาร้านครัวซองมารีวิวให้ทุกคนดูอีกนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ